สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกะพี่แอมนะครับคลิปนี้โก๊ะปิ๊กก็มาคนเดียวนะครับพี่แอมไม่สบาย วันนี้ก็ออกไปเล่นข้างนอกไม่ได้นะครับฝนตกเดี๋ยวเรามาดูโก๊ะปิ๊กนะครับ กำลังฝึกนะครับ ทักษะในการบังคับควบคุมรถแมคโครนะครับ กำลังจะเอาแมคโครขึ้นรถเทรลเลอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าโก๊ะปิ๊กจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับ
Okay.
รถวิ่งไม่ตรงนะโก้นะจัดทรงหน่อยครับ ดับเครื่องก่อนได้ไหมลูกดับเครื่องก่อนดีกว่าปิดเสียงเครื่อง โอ้แมคโครก็คันใหญ่นะครับยกทุลักทุเลกันเลย อ่าโอเค เสียงก็ ขึ้นได้ไหมครับ จัดทรงยังไงเนี่ยถึงจะขึ้นได้ฮะโก้นะ โอ้จะยกล้อหน้านะฮะจะยกแถบ โอ้โห เพราะว่าไม่ต้องยกก็ได้มั้งวิ่งขึ้นเฉยๆมันก็ได้แล้ว สะพานมันวางถึงพื้นเลยนี่ มันไม่ต้องยกล้อขึ้น โกปิ๊กเขาก็จะไปจำจากรถจริงมานะครับ ก็จะเลียนแบบรถจริงนะครับ มาใช้กับของเล่นมันจะใช้ได้หรือก็ ฮะ <laughs> ยังไงครับ
ข้างข้างนี้มันเหมือนจะล้น
ยังไงดี มันจะล้นอ่ามันจะล้น ข้างนี้มันเหมือนจะล้นนะ ได้ไหม
ขึ้นไม่ได้อะ
ขึ้นไม่ได้ทำไงดีแก้ปัญหา โอ้โหร่วง ขึ้นได้ไหมครับ
มันขึ้นไม่ได้ ขึ้นรถมันใหญ่
โอ้รถมันใหญ่ลองเปลี่ยนเป็นคันเล็กไป เดี๋ยวหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์มาไปดูป่ะหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์น่าจะเล็ก
Okay.
หนึ่งห้าศูนย์ขึ้นได้
กว่า ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ใช่ไหมอ่ะไปยกมาเลยลูกมา เดี๋ยวให้โก๊ะ
ปิดรถก่อน
โก๊ะเปลี่ยนคันก่อนนะครับทุกคนครับ อ๋อปิ๊กบอกว่าทำไมนะ คันนี้ยกง่าย
ใช่
มันเบาใช่ไหม
ใช่
<laughs> คันนั้นมันหนักใช่ไหมโก๊ะ
ใช่ครับ
คลิปนี้โก๊ะปิ๊กมาเล่นคนเดียวนะครับพี่แอมไม่สบายนอนพักผ่อนนะครับข้างนอกก็ฝนตกแรงเลยนะพายุเข้าฝนตกทั้งวันเลยออกไปเล่นข้างนอกไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันไหนอากาศดีๆเราจะไปเล่นข้างนอกกันนะโก้นะ
Okay.
ใช่ครับ
อ่ามาดูโก้เอาแมคโครขึ้นรถเทรลเลอร์ต่อครับทุกคนครับมาลุ้นช่วยกันครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้โก๊ะปิ๊กด้วยนะครับทุกคนครับ ช่วยกันกดไลค์ให้เยอะๆนะครับ อ้าวโกะยังไงครับ ขึ้นได้ไหมขึ้นได้เหมือนอย่างที่คุยไหมโกะ ไปแล้วไปแล้ว ยังไงครับ
แบตเบิด
แบตเบิด เอ้ยยังไง โอ้ยแบตหมดครับ ไม่ชาร์จบ้างล่ะโกะเล่นทั้งวันเลยครับ
ขึ้นได้แต่ว่าแบตเบิด
ขึ้นได้อยู่นะอ่ะกดไปลูกลองหน่อย ขึ้นให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ ปิดเสียงก่อนครับ ลองปิดเสียงก่อน โอเค อ่ะไป ไม่มีผลใดๆเลยนะครับ แบตหมดนะครับ อ่ะ ไม่รอดโก้เดี๋ยวลองเปลี่ยนแบตก่อนนะ ลองใช้แบตดูนะ เดี๋ยวหาแบตลองมาเปลี่ยนดูนะ แถวนี้มีไหม เดี๋ยวไปหา
ไม่รู้
เดี๋ยวลองหาคันอื่นมาใส่ดูนะ
Okay.
โอเคครับ เปลี่ยนแบตแล้ว เอาโก้ลุยเลย โอ้โห ไฟโคตรแรง ยังไงโก้โอ้โห
โอ้โห
ร่วงเลย จะพังไหมนะ
ว้า ดังปังเลย
โอ้โก้บอกดังปังเลย จะร่วง เอ้ย จะพังไหมโก้ พังไหมครับ
ไม่น่าพังนะ
ไม่น่าพังนะ โอ้โห ยังไงโก้ยังไงโก้มันแรงจัดนะ ไงอะ เอาแบตของคันเขียวมาใส่มันแรงจัดเลยเนาะโก้เนาะ
ใช่ โอ้ข้างนี้จะสูง
ข้างนั้นจะตกซะแล้ว
เอาดู
เอาลงได้ไหมทีนี้ลองเอาลงหน่อย โอ้โห แบตแรงจัดครับ เรียบร้อย โกะโกะยังไงโกะ ยังไงโกะ อ๋อ ค่อยๆนะ ค่อยๆขยับนะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคน ข้างนอกฝนตกโกะออกไปเล่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเล่นกันใหม่นะโกะนะ เดี๋ยวจะเอานู่น เจ้ากระบวนการห้าสีนะครับ ไปลองเล่นดินนะโกะนะ
ใช่
ให้
Okay.
ครับ
พายุออกไปก่อนนะทุกคนนะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้ว อย่าลืม
กดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจ
บ๊ายบา
เป็นกำลังใจให้โก๊ะปิ๊กด้วยนะครับทุกคนครับ
ย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อ้าว เป็นกำลังใจด้วยนะ กดไลค์นะทุกคน ลุย
Okay.
เย็นต่อ